มาพบกันอีกครั้งนะครับกับรถสามล้อบรรทุกไฟฟ้าของ Sumota ครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาพบกับรถสามล้อบรรทุกไฟฟ้าที่ติดตั้งโซลาร์เซลล์เรียกว่าใช้ไฟฟรีกันไปเลยนะครับใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับเรียกว่าประหยัดต้นทุนสุดๆเลยนะครับชาร์จฟรีตลอดวัน แล้วไม่ต้องกลัวนะครับถ้าไม่มีแดดนะครับฝนตกนะครับฟ้าครึ้มนะครับคุณสามารถนะครับชาร์จไฟบ้านได้เช่นกันครับและไม่ต้องกลัวว่าแบตจะเสื่อมไวนะครับเพราะเรามีสวิตช์ติดตั้งให้นะครับเลือกได้นะครับว่าตอนไหนจะชาร์จใช้พลังงานแสงอาทิตย์หรือตอนไหนจะชาร์จไฟบ้านนะครับหรือถ้าวันไหนอยากขับไปแล้วเราไม่ต้องการชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์เราก็ปิดได้เช่นกันนะครับรับรองแบตไม่เสื่อมไวแน่นอนครับและสำหรับช่วงนี้ที่เป็นหน้าฝนก็ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะมอเตอร์ของเราเป็นมาตรฐานกันน้ำ ไอ พี หกสิบเจ็ด เลยนะครับเรียกว่าขับลุยน้ำลุยน้ำขังได้สบายๆเลยนะครับผมสำหรับรุ่นในคลิปนะครับก็จะเป็นรถสามล้อไฟฟ้า Sumota V-Load ที่บรรทุกได้ถึง ห้าร้อย กิโลมอเตอร์จะเป็น เจ็ดสิบสอง โวลต์ สองพัน วัตต์แถมเกียร์ slow ขึ้นเขาขึ้นเนินขึ้นสะพานตอบโจทย์ทุกการใช้งานครับรถที่คิดมาครบถ้วนแบบนี้คุ้มค่าประหยัดไฟแถมรักโลกอีกนะครับที่สำคัญเลยคือแรงสุดๆโอ้พูดมาขนาดนี้ทุกคนคงอยากรู้ใช่ไหมครับว่าราคาเท่าไหร่รถสามล้อใช้พลังงานแสงอาทิตย์ฟรี หนึ่งแสนสองหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับผมนี่คือคำตอบของธุรกิจยุคใหม่ใครสนใจหรือมีคำถามเรื่องต้นทุนและการใช้งานคอมเมนต์มาได้เลยครับหรือทักมาคุยกับทีมงานเราโดย Sumota โดยตรงได้เลยนะครับ